สวัสดีครับบ้านสวนจีน PDIY คลิปนี้ผมจะมาแนะนำไฟ หลอดไฟโซลาร์เซลล์ แบบนีออนนะครับ จะเป็นหลอดนะครับตามรูปนี้ครับ เป็นหลอดยาวๆอย่างนี้ครับ ตัวนี้ ผมลองคร่าวๆก็สว่างพอประมาณครับ อันนี้ลองเอามาใช้ผมก็ยังไม่ได้ใช้งานจริง ผมก็ลองดูคร่าวๆนะครับ แต่มันก็คุ้มอยู่ครับ แผง ใหญ่อยู่นะ แล้วก็น้ำหนักแบตน่าจะหลายก้อนอยู่ครับ ผมลองแกะพยายามแกะแล้วแกะไม่ได้ ผมไม่อยาก งัด รอให้มันเสื่อมสภาพหรือเสียก่อน ผมจะลองแงะดูนะครับ ก็ แผงก็เนี่ยครับ เท่ากล่องเลย ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับแผง เขียนว่า 750 วัตต์ จริงๆ วัตต์พวกนี้ไม่ใช่หรอกครับ ก็นะครับ สิ่งที่ได้มา หลอดไฟครับ ประมาณ 1 ไม้บรรทัด ก็ความสว่างก็พอได้นะครับ ก็สว่างอยู่นะครับ น้ำหนักก็พอประมาณ น้ำหนักมองดูแบตน่าจะหลายก้อนอยู่ มองลอดช่องเข้าไปนะ น่าจะเรียงเนี่ยครับ เรียงมาเลยนะ3 ก้อนนะ ต่ำๆน่าจะ3 ก้อนนะ ก็ แผง มีขายึดมาให้นะครับ มีตัวยึดมาตัวล็อกมานะครับ อันนี้ ตัวล็อกกับ เป็น ตัวล็อก หลอดนะครับ ยึดกับ ที่เราจะไปยึดนะครับ พวกจันตรงจันทันหรือตรงจันทันหรือตรง คานตรงเสอะไรครับ ยึดแล้วก็ห้อยลงมาเหมือนหลอดนีออนนะครับ ใช้แทนหลอดนีออนแบบ นะครับติดขึ้นไปอย่างเงี้ย ไอตัวล็อกเมื่อกี้ก็จะล็อกอย่างเงี้ย ติดแล้วก็ส่องมา มันก็พอ ถือว่าความสว่างก็พอได้อยู่ครับ แล้วก็บังคับด้วยรีโมทได้ครับ ก็แถมมาถ่านมาด้วยนะครับ แถมถ่านมา2 ก้อนนะครับ อันนี้ก็ตัว ล็อก แล้วก็ พุกไว้ยึด พุกนะครับไว้ยึด ตรงที่เราไปติดตั้ง ที่เป็นปูนนะครับ แล้วก็สายน่าจะประมาณ 5 เมตร 6 เมตรนะครับ ผมยังไม่ได้แกะดูครับ มีรีโมทนะครับ ควบคุมรีโมทได้ครับนะครับ เราก็ควบคุมได้ครับ ปิด แต่ต้องกดเปิดก่อนทีนึงนะครับ ถึงจะคุมใช้รีโมทได้ครับ แล้วก็ on off on ลดแสง นะครับลดเรื่อยๆถ้ามันกระพริบแล้วคือสุดแล้วลดสุดแล้ว แล้วก็เพิ่ม กระพริบก็คือสุดแล้วลด เพิ่มสุดแล้ว แล้วก็มีเนี่ยครับ3 ชั่วโมง5 ชั่วโมง8 ชั่วโมง อันนี้เรา ฟังก์ชันนี้ผมไม่ได้ใช้ก็ น่าใช้แค่ออโต้นะครับ ก็ คงไม่ได้ใช้อีกแล้วรีโมท ที่เก็บไว้จนลืมแล้วกัน ก็เป็นแผงโพลีนะครับ ที่เขาแถมมา อันนี้มันเป็นเขี้ยวแบบ2 เขี้ยวนะครับไม่ใช่เป็นรูแจ็คเสียบนะครับ เป็นแบบ2 เขี้ยวเสียบนะครับ ทีแรกผมจะลอง ว่ามันใช้นานแค่ไหนแต่ มันเป็นแบบเขี้ยวเสียบ ผมเลยยังไม่ลองเดี๋ยวต้องเอาไป ให้มันชาร์จตากแดดให้มันชาร์จก่อน เป็นแผงก็พอประมาณนะครับ คืบหนึ่ง กว้างความยาวก็คืบกว่า เกือบ2 คืบแล้ว ความกว้างก็คืบนิดๆคืบหนึ่งครับ แผงก็ ไม่ขี้เหร่นะแผงถือว่าให้แผงมาก็ใหญ่นะครับ พอมาเลยครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องชาร์จไม่เต็มนะเต็มยังไงก็ชาร์จเต็มครับ แผงใช้ได้ ลองมาซื้อมาใช้ดูครับ ว่า ใช้แบบไฟตุ้มแบบนั่นแล้วก็ลองดูมันผมซื้อมา3 เดือน 3นะครับ281 บาท เงินคืน 100% ครับ281 บาท ผมก็เลยซื้อมาครับอันนี้ ผมใช้เงินคืนใช้ กดเข้าไปรับ เงินคืน 100% นะครับตัวนี้ ได้เงินมาซื้อมา281ได้เงินคืนมา281เหมือนได้ฟรีนะครับ281ที่ได้คืนมาแล้วก็ไปซื้ออย่างอื่น อันนี้ก็เหมือนได้ฟรีนะครับ ก็โปรดีๆมันก็มีครับเราต้องเลือก ใส่ค้นหาไว้ใส่ตะกร้าไว้ครับ ซื้อของอะไรก็ ยุคนี้ หาเงินยากหน่อยก็นะครับซื้อของอะไรก็ พยายามให้ประหยัดหน่อยครับ ผมก็ใช้วิธีนี้เลือกใส่ตะกร้าไว้ อันไหนที่มัน ลดได้เยอะๆที่มันช่วยลดค่าใช้จ่ายเราได้เยอะผมก็ซื้อ อย่างนี้ผมอยากเอามาลองใช้ตั้งนานแล้ว พอดี มีโปร เงินคืน 100% ผมก็สั่งเลย281 บาท แล้วก็เงินคืน281เต็มจำนวน ก็ผมลองดูมันก็เนี่ยครับความสว่างมันก็ใช้ได้อยู่เมื่อกี้ผมลองปิดไฟให้มันมืดแล้วก็ความสว่างพอมาเลยครับ แต่จะให้สว่างแบบระบบ12 โวลต์ 24 โวลต์มันก็ไม่ใช่นะ เอาไปไว้ตรงแบบทางที่เราไม่ได้ ต้องการความสว่างจนเกินไปครับ อย่างในตัวบ้านหรืออะไรเงี้ยอย่างนั้นก็ต้องใช้แล้วเป็นระบบ12 โวลต์ 24 โวลต์นะครับ มันก็จะให้ความสว่าง ที่แบบใกล้เคียงกับไฟ220นะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีแนะนำแค่นี้นะครับ บ้านสวน GNP DIY สวัสดีครับขอบคุณครับ